อ่านให้ฟัง by She นำเสนอรายการ คติธรรมก่อนนอน ออกอากาศทุกวันเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา จากหนังสือฉันสบายดี เขียนโดยริวโฮ โอคาวา แปลโดยประพุทธสุวัฒนา ตอนที่ สิบห้า คิดอย่างนักวิ่งมาราธอน ไม่ใช่นักวิ่งลมกรด ยามที่คุณเกิดความรู้สึกยอมแพ้และคิดว่าเรื่องมันแย่ถึงที่สุด หรือคุณทนต่อความยากลำบากหรือเคราะห์กรรมหนักหนากว่าที่เป็นอยู่ไม่ไหวอีกแล้ว ขอจงจำให้มั่นว่า ช่วงเวลาเหล่านั้นของชีวิตมักสั้นมาก หากคุณมองแค่ระยะหนึ่งหรือสองปี ก็อาจรู้สึกหดหู่ว่าสิ่งต่างๆไม่เป็นอย่างหวัง เวลาเกิดสถานการณ์เช่นนั้นคุณต้องเปลี่ยนวิธีคิดโดยสิ้นเชิง ความจริงที่ว่าคุณไม่ประสบความสำเร็จในช่วงเวลาใดๆเหล่านั้น อาจหมายความว่าคุณไม่สามารถชนะการแข่งวิ่งลมกรดร้อยเมตร แต่ไม่จำเป็นต้องหมายความว่าคุณไม่มีศักยภาพของการเป็นนักวิ่ง การวิ่งลมกรดกินระยะทางแค่ สองถึงสามร้อย เมตร ในขณะที่การวิ่งมาราธอนกินความยาวกว่า สี่สิบ กิโลเมตร ถ้าคุณไม่เก่งในการวิ่งระยะสั้น ลองถามตัวเองว่ามีพรสวรรค์สำหรับวิ่งระยะไกลหรือเปล่า บางครั้งคุณก็จำเป็นต้องเปลี่ยนทัศนคติบ้าง ตัวผมเองก็วิ่งไม่เก่ง แต่ตอนอยู่ชั้นมัธยมปลายผมเคยลงแข่งวิ่งมาราธอน และได้ตำแหน่งที่น่าพอใจอยู่เหมือนกัน ประสบการณ์ของการวิ่งทางไกลนี้สอนผมถึงความสำคัญของการรักษาจังหวะก้าวของตัวเองกับทุกเรื่องในชีวิต เมื่อเริ่มการแข่งขันผมจะเลือกกลุ่มคนซึ่งผมเห็นว่ามีความสามารถพอๆกันกับผม ผมวิ่งเกาะกลุ่มพวกเขาเพื่อรักษาจังหวะก้าวของตัวเอง อย่างไรก็ดี หลังจากวิ่งสักพัก ร่างกายเริ่มอบอุ่น ผมรู้สึกดีและคิดได้ว่า ผมอาจจะทำได้ดีกว่าที่คาดไว้ตอนแรก พอถึงครึ่งทาง ผมจึงเพิ่มจังหวะก้าวให้มากขึ้น จนรู้สึกเหมือนขายาวขึ้น ผมสามารถเร่งความเร็วต่อไปจนนำหน้าคนที่มักเอาชนะผมตอนวิ่งลมกรด ปกตินักวิ่งลมกรดจะเรี่ยวแรงดี แต่พอเสียจังหวะในการวิ่งไกล พวกเขาพบว่าตัวเองไปต่อไม่ไหว ผมเห็นสีหน้าประหลาดใจของพวกเขาตอนผมวิ่งแซง ผมแทบไม่เชื่อว่ามันเกิดขึ้น ช่างเป็นประสบการณ์น่าอัศจรรย์จริงๆ ผมพูดถึงความสำคัญของการรักษาจังหวะก้าวของตัวเองไปแล้ว คุณต้องประเมินความแข็งแกร่งของคุณเองอย่างยุติธรรม และตัดสินใจว่าเมื่อไรต้องเพิ่มความพยายาม เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดในระยะยาว ชีวิตมีพื้นที่สำหรับการพัฒนาเสมอ กลับมาติดตามรับฟังคติธรรมก่อนนอน เรื่องฉันสบายดี จากอ่านให้ฟัง by She ได้ใหม่ในคืนพรุ่งนี้ สำหรับคืนนี้ขอทุกท่านหลับเป็นสุข ฝันดี ราตรีสวัสดิ์